การวิเคราะห์โฆษณา ไก่ย่างห้าดาว Quality Time Again โฆษณาไก่ย่างห้าดาว Quality Time Again เป็นแคมเปญที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการสร้างสรรค์ภาพลักษณ์แบรนด์และกระตุ้นยอดขาย โดยมีการใช้ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix หรือ 4P ได้อย่างลงตัว
ชื่อโอค่ะ สุพิชยา ณ สงขลาค่ะ ตอนนี้ 26 ค่ะ คือหนูสื่อสารภาษามือได้ค่ะ เพราะว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเป็นคนหูหนวกทั้งคู่ คุณแม่ชื่อสุนี ณ สงขลาค่ะ แม่คือแม่ครัวหลักของบ้านเลย ไม่ใช่ว่าแม่เขาทำครัวเป็นอย่างเดียวนะ แม่เขาทำพวกแบบ เย็บปักถักร้อยเป็น หรือแม้แต่ เปลี่ยนไฟซ่อมท่อก็เป็น <laughs> เออ เป็นคนน่ารักค่ะ คือ เวลาเจอใครก็จะยิ้มตลอด แล้วก็ทำอาหารโคตรอร่อย <laughs> ถ้าเท่าที่จำได้ก็โอ้ จำไม่ได้ค่ะ ภาพของแม่ที่หนู จำได้มีแค่ รอยยิ้มเท่านั้นค่ะ มันลามค่ะ ลามไปที่ปอด ที่ตับ หลังจากนั้นก็หมอเขาก็ช่วยไม่ได้แล้ว ก็เลย คิดถึงค่ะ หนูแบบ คิดถึงแม่แบบมาก หนูแบบอยากที่จะกอดแม่แบบกอด นานๆเลย เป็นชั่วโมงก็ได้นอนรวมๆกับแม่ก็ได้ หนูแบบอยากอยู่กับแม่อะ อยากพาเขาไปเที่ยวบ้าง อยากอยู่กับเขานานๆค่ะ
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา ยังคงคิดถึง วันวานวันนั้นที่
Product ไก่ย่างห้าดาว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักที่ถูกนำเสนอในโฆษณา เน้นย้ำรสชาติความอร่อยที่คุ้นเคยและเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัย นอกจากความอร่อยแล้ว ยังสื่อถึงความอบอุ่นในครอบครัว และความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนรักได้อีกด้วยค่ะ Price ราคาที่เข้าถึงง่าย โฆษณานี้แสดงถึงสินค้าในฐานะทางเลือกที่เหมาะสมกับคนทุกกลุ่ม และความคุ้มค่า ตอกย้ำว่าอาหารนี้เป็นทั้งของอร่อยและราคาไม่แพง Place มีจุดขายใกล้บ้าน แสดงถึงความสะดวกในการหาซื้อได้ง่าย มีเครือข่ายการขายและจัดจำหน่ายผ่านรถเข็น ร้านค้าตามชุมชน และห้างสรรพสินค้า ในแอปพลิเคชันออนไลน์ เช่น Grab โปรโมชั่น เนื้อหาโฆษณาเล่าเรื่องราวความอบอุ่นในครอบครัว ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเชื่อมโยงกับความสุข และช่วงเวลาพิเศษของการทานอาหารร่วมกัน โดยการใช้โทนเรื่องราวที่อบอุ่นและสร้างการจดจำแบรนด์ผ่านความรู้สึกทางอารมณ์ วัตถุประสงค์ทางการตลาดของโฆษณา Quality Time Again ของไก่ย่างห้าดาว เนื้อหา Content Analysis เป็นเรื่องราว Storytelling โฆษณาที่เล่าเรื่องราวของครอบครัวที่กลับมาใช้เวลาร่วมกันผ่านมื้ออาหารง่ายๆ อย่างไก่ย่างห้าดาว ซึ่งเชื่อมโยงกับความสำคัญของช่วงเวลาที่มีค่า Quality Time กับสินค้าเน้นความรู้สึกอบอุ่น สายใยครอบครัวและความสุข ใช้ชีวิตประจำวันที่คนทั่วไปสามารถเข้าใจและเชื่อมโยงได้ โฆษณาออกแบบมาให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวและการรับประทานอาหารร่วมกัน โดยใช้ตัวละครในโฆษณาเป็นคนธรรมดาที่สื่อถึงครอบครัวทั่วไป สะท้อนภาพผู้บริโภคที่หลากหลาย ตัวละครมีความเป็นธรรมชาติ สร้างความรู้สึกเข้าถึงง่าย อารมณ์และความรู้สึก โฆษณาใช้โทนอารมณ์อบอุ่นและสนุกสนาน เพื่อสร้างการจดจำแบรนด์ในการเชื่อมโยงอารมณ์ การบริโภคไก่ย่างห้าดาวไม่ได้เป็นเพียงมื้ออาหาร แต่เป็นตัวช่วยในการสร้างช่วงเวลาที่มีความหมาย สร้างมูลค่าเชิงจิตใจให้กับสินค้า ไม่ใช่แค่การขายอาหาร แต่ขายความสุขและช่วงเวลาที่ดี การวางตำแหน่งสินค้า Positioning มื้ออาหารง่ายๆที่เชื่อมโยงครอบครัว ไก่ย่างห้าดาวถูกนำเสนอว่าเป็นสินค้าที่ทุกคนในครอบครัวสามารถทานร่วมกันได้ในทุกโอกาส สร้างภาพลักษณ์สินค้าที่มีคุณภาพและใกล้ชิดกับชีวิตประจำวัน และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวที่ต้องการความสะดวก และผู้ที่มองหามื้ออาหารที่คุ้มค่าและเรียบง่าย กลยุทธ์การสร้างแบรนด์ Branding Strategy ด้วยความแตกต่างจากโฆษณาที่ไม่ได้เน้นที่เพียงสินค้าอย่างเดียว แต่ใช้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นตัวช่วยสร้างจุดขายที่แตกต่างจากคู่แข่ง และสร้างการจดจำด้วยการเน้นคำว่า Quality Time ทำให้แบรนด์ถูกจดจำในฐานะผู้สนับสนุนความสุขในครอบครัว การสื่อสาร Communication Style โฆษณามีการใช้โทนและภาพ สีสันและการถ่ายทำดูเรียบง่าย แต่สร้างอารมณ์เชิงบวก การเลือกคำพูดในโฆษณาสั้น กระชับ และเข้าถึงได้ การเน้น call to action แต่แม้ไม่มีการเชิญชวนอย่างโจ่งแจ้ง แต่โฆษณาสื่อให้เห็นว่าการเลือกไก่ย่างห้าดาว ช่วยให้ครอบครัวมีช่วงเวลาที่มีคุณค่า เพื่อเพิ่มยอดขาย สร้างการรับรู้และกระตุ้นให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกไก่ย่างห้าดาว เป็นมื้ออาหารที่สะดวก รวดเร็ว และเหมาะกับทุกโอกาส เน้นจุดเด่นของสินค้า เช่นความสดใหม่ รสชาติอร่อย และราคาเข้าถึงได้ เสริมสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ วางตำแหน่งสินค้าให้เป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาที่มีคุณค่า Quality Time ในชีวิตประจำวัน ตอกย้ำภาพลักษณ์ของไก่ย่างห้าดาว ในฐานะสินค้าคุณภาพที่เหมาะสำหรับครอบครัว สร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับผู้บริโภค ใช้ความสัมพันธ์ในครอบครัวและความสุขร่วมกัน เพื่อเชื่อมโยงอารมณ์กับสินค้า ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าสินค้านี้ไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นตัวช่วยสร้างความทรงจำดีๆ กระตุ้นการจดจำแบรนด์ สร้างโฆษณาที่ผู้บริโภคสามารถจดจำได้ง่าย ด้วยเรื่องราวที่ใกล้ตัวและการสื่อสารเชิงบวก ใช้คำว่า Quality Time เพื่อเป็นคำหลักที่สื่อถึงแบรนด์ ขยายฐานลูกค้า เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ เช่น คนทำงานที่ต้องการอาหารสะดวก หรือครอบครัวที่มองหามื้ออาหารที่รวดเร็ว เพิ่มโอกาสในการดึงดูดลูกค้ากลุ่มที่ยังไม่เคยลองสินค้า ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาด แสดงถึงจุดเด่นและความแตกต่างของแบรนด์ เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดไก่ย่างและอาหารสะดวกซื้อ Key Message ที่สินค้าต้องการสื่อถึงผู้บริโภคคืออะไร Key Message ที่โฆษณา Quality Time Again ของไก่ย่าง 5 ดาว ต้องการสื่อสารถึงผู้บริโภคคือ ใช้เวลาด้วยกันให้อิ่มที่สุด โดยไก่ย่าง 5 ดาวอยากเป็นมื้ออาหารง่ายๆ ที่ช่วยสร้างช่วงเวลาคุณภาพและความสุขร่วมกันในครอบครัวของผู้บริโภคทุกท่าน เน้นที่การเชื่อมโยงสินค้าเข้ากับอารมณ์ ความสุข และความทรงจำที่เกิดขึ้นเมื่อผู้บริโภคเลือกไก่ย่าง 5 ดาวในมื้ออาหาร ตอกย้ำถึงคุณค่าของสินค้าที่ไม่ได้ให้แค่ประโยชน์ในด้านกายภาพ แต่ยังเติมเต็มด้านจิตใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ